รอยเลื่อนนี้คือรอยเลื่อนสกาย เป็นรอยเลื่อนที่มีพลังสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ห่างจากแม่ฮ่องสอนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยประมาณสัก 300 กว่ากิโลเมตร แล้วเฉพาะตัวรอยเลื่อนนั้นมีความยาว 1,200 กิโลเมตร ทอดตัวตั้งแต่ทิศเหนือลงมาทิศใต้ เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเมียนมาแต่เป็นรอยเลื่อนนะฮะ
รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลถ้าคนที่อยู่ตึกสูง รับรู้ได้เลยว่าเกิดการโยกและคุณผู้ชมเห็นภาพนี้
อ๋อ
คือภาพที่ตึกเนี้ยถล่มลงมาอยู่ย่านจตุจักรนะคะ ซึ่งมีรายงานแล้วว่านี่คือตึกที่กำลังก่อสร้างของสตงนะคะคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
ครับ
ในโลกโซเชียลเขาแชร์
ครับ
ว่ามีคนติดอยู่ในซากตึกด้วยค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รอการช่วยเหลือนะคะ ตอนแรกคนตกใจนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรเกิดขึ้น
โอ้
เหมือนกับเป็นน้ำตกเลย แต่ว่าน้ำตกมันอยู่ที่ภูเขา นี่คือตึกสูงระฟ้าที่มีน้ำล้นออกมา คาดว่าน่าจะเป็นดาดฟ้าที่มีสระว่ายน้ำอยู่บนตึกค่ะ
อ่ะอย่างคอนโดนี้จริงๆผมก็แถวเคยผ่านไปแถวทองหล่อเหมือนกันเพิ่งเปิดใหม่นะพี่ปุ้ยคอนโดเนี้ย
ค่ะ
แล้วใครจะไปคิดว่าเป็นคอนโดหรูขนาดเนี้ยย่านทองหล่อปรากฏว่ามันมีคล้ายๆกับสระว่ายน้ำด้านบนเหมือนกันพอตึกมันเขย่าใช่ไหมฮะกลายเป็นว่าน้ำเนี่ยฮะมันก็เขย่าแบบเนี้ยกระโชกออกมา ล้นตึกฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่เสียชีวิตจากแผ่นดินไหว เมื่อวานด้วยนะครับผมตึกสำนักงานตึกของรัฐบาลนะครับที่สร้างใหม่เป็นตึกสตง.นะครับตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับที่ พังถล่มลงมานะครับก็มีตอนนี้ก็จะมีผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้ที่ติดอยู่ ภายใต้ซากนั้นอีกหลายชีวิตเลยนะครับแล้วก็ เห็นบอกว่า ตึกนี้ เป็นผู้รับเหมาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็ถล่มได้ยังไงนะครับ ตึกอื่นตึกที่กำลังสร้างอยู่เยอะแยะนะครับก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับมีแต่ตึกนี้นะครับเห็นว่าตึกสตง.ที่สร้างใหม่ที่แถวย่านจตุจักรนี้เป็นผู้รับเหมา จาก ประเทศจีนนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับแผ่นดินไหวนะครับสำหรับตัวสุรกายเองอยู่ที่ปทุมธานีนะครับก็ รู้สึกนิดหน่อยนะครับ รู้สึกเหมือนกับเวียนหัวนะครับแล้วก็ บ้านก็ แกว่งนะครับไปมานะครับสายไฟฟ้านี่ก็ โยกนะครับโยกแกว่งนะครับเหมือนกับเราไกวเปเลยนะครับตอนแรกก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นแผ่นดินไหวนะครับ ก็ หลายคนนะครับอยู่ในบ้านด้วยกันนะครับมีความรู้สึกเหมือนกันนะครับก็เลยอ๋อเลยนะครับว่าเป็นแผ่นดินไหวนะครับที่เสียหายมากที่สุดก็จะเป็น ฝั่งประเทศพม่านะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนะครับไม่ว่าจะอยู่พม่าหรือว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ มีเคน หักเคนถล่มถึงขนาดแบบว่าน้ำที่อยู่บนสระนะครับ ยังกระเพื่อมนะครับกระเพื่อมแล้วก็มีตึกหลายตึก เกิดความเสียหายเกิดการแตกร้าวนะครับ มีความเสียหายอยู่ที่ถนนก็จะเป็น ถนนแถวพระราม2นะครับขึ้นมาเป็นคลื่นเลยนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านปลอดภัยนะครับ ต่างจังหวัดนะครับบางจังหวัด ที่เห็นในคลิปนะครับก็จะมีน้ำกระเพื่อมนะครับน้ำในสระนะครับแสดงว่า เป็นการแผ่นดินไหวที่รุนแรงพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ จะต้องเป็นบทวิเคราะห์บทพิสูจน์นะครับให้วิศวกรไทยเนี่ยจะต้องคำนวณ เผื่อไว้นะครับภายในอนาคตนะครับเชื่อว่าอันนี้คงจะไม่ใช่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ แต่ว่าครั้งก่อนๆนี่ ก็จะไม่หนักหนาสาหัสขนาดนี้นะครับอันนี้ขนาด เรามาคิดดูนะครับว่าขนาดแบบว่า จุดศูนย์กลางอยู่พม่านะครับระยะห่างจากกรุงเทพถึงพม่านี่ 1,000 กว่าโลนะครับ หางนะครับเป็นปลายหางนะครับ ด้วยซ้ำนะครับยังเกิดความเสียหายขนาดนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับว่า เกิดจุดศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ทุกท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ คงจะเสียหายมาก เสียหายหนักกว่านี้ อีกหลายเท่านะครับเห็นข่าวออกมาเยอะนะครับ หลายข่าวนะครับว่าตึกนั้นร้าวตึกนี้ร้าวนะครับสลิงนะครับ สลิงสะพานภูมิพลนะครับ ขาดนะครับ จริงๆแล้วเป็นข่าวที่แบบว่าไม่ได้กองนะครับก็คือเล่าๆต่อๆกันมานะครับสลิงไม่ได้ขาดนะครับสลิงที่สะพานภูมิพลนะครับไม่ได้ขาดแล้วก็ตึกใบหยกก็ไม่ได้ร้าวอะไรนะครับ ก็จะมีตึก แถวทองหล่อนะครับที่สะพานเชื่อมนะครับ สะพาน3ตึกนะครับที่ สะพานเชื่อมไปหากันนะครับเสียหายนะครับ แล้วก็เกิด สะพานเกิดรอยร้าวแล้วก็หลุดลงมานะครับนอกเหนือจากนั้น ก็ไม่ทราบนะครับว่า ว่าจะมีอะไรโครงสร้างอะไรเสียหายไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของวิศวกรนะครับ ที่จะต้อง ตรวจสอบกันต่อไปนะครับผม หลายท่านหลายคนสงสัยนะครับว่าเหตุเกิดครั้งนี้นะครับ แผ่นดินไหวนะครับ ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ ก็ไม่รู้อะไรไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ที่ กรม ธรณีวิทยาไม่รู้ล่วงหน้านะครับ ถ้ารู้ล่วงหน้าก็คงจะเตือนก็คงจะบอกกันแล้วนะครับ เหตุการณ์ภัยธรรมชาติไม่อาจจะ คาดเดาได้นะครับ ขอให้ทุกท่านจงระมัดระวังด้วยนะครับผมขอให้ ทุกท่านปลอดภัยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆปลอดภัยนะครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เราตามไปที่กรมทรัพยากรธรณีก็เปิดเผยเบื้องต้นก่อนนะฮะเอาตัวเลขจากกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยบอกว่าแผ่นดินไหวเนี่ย 7.7 ขนาด 7.7 นะฮะก็ไม่ตรงกันสักที่ตอนนี้นะหลายที่ก็บอกว่า 8 บ้าง 8 กว่าบ้าง 7 กว่าบ้างแต่ 7.7 ตอนนี้คือตัวเลขจากกรมทรัพยากรธรณีที่เมียนมาสะเทือนไปถึง 24 จังหวัดของไทยนะฮะก็ท่านอธิบดีก็เปิดเผยบอกว่าแผ่นดินไหวนี้มันเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่แล้ว after shock ก็เกิดตามมาหลายครั้งมากนะครับเข้าไปดูตอนนี้ข้อมูลหลายที่ก็อัปเดตก็หลายครั้งนี้ก็หลายครั้งไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เท่าที่ผมทราบมาอย่างก่อนเข้ารายการที่อัปเดตไปเนี่ยก็ 20 กว่าครั้งคือ 23 ครั้งนะครับที่เกิด after shock ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ควรตรวจตัวเอง
แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแผ่นดินไหวที่ถ้าขนาด
และคนข้างเคียงว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่
7 ขนาด 8 เนี่ยถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่ขนาดใหญ่
ให้ทำการปฐมพยาบาล ในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ถ้าไปเกิดในน้ำก็ต้องแจ้งเตือนเฝ้าระวังสึนามิฮะแต่อันนี้
ข้อที่ 5 ฟังข่าวสารจากหน่วยงานราชการ
ผมบอกคุณผู้ชมว่าใครก็ตามไปเห็นข้อความเกี่ยวกับเรื่องสึนามิลืมไปได้เลย
กรมทรัพยากรธรณีกรมอุตุนิยม หรือฟังคำแนะนำฉุกเฉิน
เพราะว่าจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนั้นอยู่บนบก
ข้อที่ 6 อย่าไปทายมุมหรือเข้าไปใกล้การ
การที่จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่บนบกนั้นหมายความว่าจะไม่เกิดสึนามิอย่างแน่นอน
หากไม่มีความเสียหาย ของ โครงสร้างนะครับ
ดังนั้นข่าวลือนี้ลบทิ้งไปได้
ข้อที่ 3 ประชาชนไม่ควรที่จุดจตุตระหนกนะครับควรอยู่ในอาคารที่มีความปลอดภัย
นะฮะ ต้นตอของแผ่นดินไหวนั้นเกิดที่รอยเลื่อนสกาย
หากต้องการ aftershock
สอเสือสระอะกอไก่สระอายอยักษ์สกายซึ่งเป็นชื่อจังหวัด
ให้ออกจากอาคารทันที ข้อที่
หนึ่งในพม่า
4 ควรตรวจตัวเอง
ในเมียนมาเนี่ยนะฮะ รอยเลื่อนนี้เป็นรอยเลื่อนที่มีกำลังอยู่เคลื่อนตัวประมาณสัก 2 เซนติเมตรต่อปี
และคนข้างเคียงว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ให้ทำการปฐมพยาบาล ในเบื้องต้นก่อนนะครับ
แต่ถ้าแคร็ก แรงขึ้นมาเมื่อไหร่ปั๊บ
ข้อที่ 5 ต้องฟังข่าวสารจากหน่วยงานราชการ
ก็เกิดเป็นแผ่นดินไหวอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อบ่ายที่ผ่านมา
กรมทรัพยากรธรณีกรมอุตุนิยม
รอยเลื่อนนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่ประมาณ
หรือฟังคำแนะนำฉุกเฉิน
1,100 กิโลเมตรยังสะเทือนขนาดนี้นะฮะ
ข้อที่ 6 อย่าไปทายมุมหรือเข้าไปใกล้การ
1,100 กิโลเมตรยังสะเทือนขนาดนี้ส่งผลให้ประเทศไทยนั้นรับรู้หลายพื้นที่คือกรุงเทพมหานครนั้นจะรับรู้เยอะหน่อยเพราะว่าโครงสร้างหลายโครงสร้างมันคือโครงสร้างที่เกิดจากการก่อสร้างจากน้ำมือมนุษย์ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ แต่ยังมีที่อื่นภาคเหนือก็มีภาคอีสานก็มีภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครตอนนี้ได้รับแจ้งมาเกิดแผ่นดินไหวขึ้น24จังหวัด นี่ฮะรอยเลื่อนนี้คือรอยเลื่อนสกาย เป็นรอยเลื่อนที่มีพลังสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ห่างจากแม่ฮ่องสอนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยประมาณสัก300กว่ากิโลเมตรแล้วเฉพาะตัวรอยเลื่อนนั้นมีความยาว 1,200 กิโลเมตรทอดตัวตั้งแต่ทิศเหนือลงมาทิศใต้เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเมียนมาแต่เป็นรอยเลื่อนนะฮะครอบคลุมเมืองสำคัญคือเมืองมิจีนามันดาเลตองจีเนปีดอพะโคย่างกุ้งและเมืองสกายด้วยนะฮะนี่คือรอยเลื่อนที่มีพลังอยู่แต่ไม่ใช่เป็นรอยเลื่อนหลักที่เกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกคุณผู้ชมครับในแผ่นเปลือกโลกสมมติมือผมเป็นแผ่นเปลือกโลกเนี่ย รอยเลื่อนเนี่ยคือรอยย่อยๆที่เกิดขึ้นนะเหมือนเป็นรอยระหว่างร่องนิ้วนะฮะ แต่ถ้าเป็นแผ่นเปลือกโลกมาต่อกัน2แผ่นแบบนี้ นี่เป็นพวกแผ่นดินไหวที่เกิดจากรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกมาต่อกันนี่เกิดใหญ่ๆที่ญี่ปุ่นที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับแต่อันนี้คือรอยเลื่อนย่อยเราเรียกว่ารอยเลื่อนสกาย ไม่ใช่การชนตัวกันของแผ่นเปลือกโลกแต่เป็นรอยเลื่อนที่อยู่บนแผ่นเปลือกโลกดังนั้นจะไม่ได้หนักหน่วงขนาดที่เราเห็นกันในญี่ปุ่นที่เราเห็นกันบ่อยๆนะฮะอันนั้นเกิดจากการชนตัวกันของแผ่นเปลือกโลก2แผ่นมาชนกัน
แผ่นดินไหว
ค่ะ
ที่เมียนมานะคะ 7.7 แต่ว่าล่าสุดมีการรายงานว่าสูงสุดน่าจะอยู่ที่ 8.2 ด้วยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
โดยขณะเดียวกันทุกคนได้รับถึงแรงสั่นสะเทือนโดยบ่ายโมงได้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเป็นบริเวณกว้างในหลายพื้นที่รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลถ้าคนที่อยู่ตึกสูงรับรู้ได้เลยว่าเกิดการโยกและคุณผู้ชมเห็นภาพนี้
อ้อ
คือภาพที่ตึกนี้ถล่มลงมาอยู่ย่านจตุจักรนะคะซึ่งมีรายงานแล้วว่านี่คือตึกที่กำลังก่อสร้างของสตง.นะคะคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
ครับ
จริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ไกลจากคอนโดที่อ้อนอยู่ค่ะ ซึ่งเขาบอกกันว่าโอ้โหคนวิ่งหนีกันแบบอลหม่านแล้วก็กรี๊ดกันดังมากค่ะพี่ปุ้ย
อ้อ
ค่ะซึ่งรายงานล่าสุดคุณสุทธิพงศ์รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินในฐานะโฆษกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินยอมรับว่าผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทำให้โครงสร้างของอาคารสำนักงานพังถล่มลงมาทั้งหมดนะคะซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยโครงการก่อสร้างนี้มีความคืบหน้าอยู่ที่30%ของแผนการดำเนินงานและคุณผู้ชมคะงบอยู่ที่ 2.1 พันล้านบาท
อืม
มีรายงานเข้ามานะคะว่ามีผู้ที่บาดเจ็บอยู่ที่50 คนเสียชีวิต1คน
ค่ะ
และคุณผู้ชมคะมีบางช่วงที่เนี่ยค่ะในโลกโซเชียลเขาแชร์
ครับ
ว่ามีคนติดอยู่ในซากตึกด้วยค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รอการช่วยเหลือนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องแข่งกับเวลาในการนำเอาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บออกมาค่ะ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้ค่ะตึกหลังดังกล่าวเนี่ยวันที่มีคนมาทำงานก็คือวันนี้
แล้ว ครับ
ค่ะ
น่าจะมีคนมาทำงานอยู่ที่ประมาณ 397 คน
อืมโอ้จำนวนเยอะ
ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างที่เข้ามาทำงานในช่วงเวลาที่เกิดเหตุพอดีนะคะ
โอ้
ค่ะ
และเจ้าหน้าที่บอกว่ายังคงติดต่อไม่ได้อีกประมาณ
คือหลายคน ครับ
81 คนด้วยกัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการช่วยเหลืออย่างเต็มที่และในขณะเดียวกันรองนายกรัฐมนตรีค่ะคุณพลธรรมเวชยชัยก็ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครคาดคิดนะคะ
อืม
ว่าช่วงบ่ายโมง 20 นาทีจังหวะที่เราเหมือนนั่งเวียนหัวอยู่ในตึกสูงๆ
อ้อ
ใครจะคาดคิดว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นตอนแรกเข้าใจว่าความรุนแรงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.7 แต่สุดท้ายแล้วจากการที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของประเทศไทยรายงานออกมาล่าสุดก็คือ
ครับ
8.2 นะคะ
ใช่ค่ะเกิดความรุนแรง 8.2 แมกนิจูดแล้วก็มีรายงานนะคะว่าหลังจากนั้น 10 นาทีต่อมา 13:32 นาทีความแรงอยู่ที่ 7.1 แมกนิจูดผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าหลังจากนั้นเกิด after shock ขึ้น 2 ครั้งด้วยกันสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็เครือข่ายมือถือได้รับผลกระทบและอีกหนึ่งภาพโซเชียลมีเดียที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือภาพที่ตึกถล่มลงมาไกลๆอันนี้น่าจะเป็นทางด่วนพระราม 9 ที่เขาถ่ายเอาไว้ได้นะคะส่วนตึกสูงที่ว่านั้นนะคะที่บอกว่าได้รับผลกระทบคุณผู้ชมดูคอนโดแห่งหนึ่ง
ครับ
อืม
ตอนแรกคนตกใจนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรเกิดขึ้น
โอ้
เหมือนกับเป็นน้ำตกเลยแต่ว่าน้ำ
คอนโดสูง
อ้อ
ค่ะ
ตกมันอยู่ที่ภูเขา นี่คือตึกสูงระฟ้าที่มีน้ำล้นออกมาคาดว่าน่าจะเป็นดาดฟ้าที่มีสระว่ายน้ำอยู่บนตึกค่ะ
โอ้โหหลายคนบอก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เห็นภาพแล้วเหมือนในหนังอ่ะมันเหมือนเอาจริงนะขออนุญาตเขาบอกเหมือนหนังวันสิ้นโลกอ่ะถึงขั้นนั้นเลยเพราะว่าเป็นภาพที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะอย่างคอนโดนี้จริงๆผมก็แถวเคยผ่านไปแถวทองหล่อเหมือนกันเพิ่งเปิดใหม่นะพี่ปุ้ยคอนโดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วใครจะไปคิดว่าเป็นคอนโดหรูขนาดเนี้ยย่านทองหล่อปรากฏว่ามันมีคล้ายๆกับสระว่ายน้ำด้านบนเหมือนกันพอตึกมันเขย่าใช่ไหมฮะกลายเป็นว่าน้ำเนี่ยฮะมันก็เขย่าแบบเนี้ยกระโชกออกมา ล้นตึกฮะคุณผู้ชม
ค่ะ แรกเรานึกว่าอยู่ทะเลนะแต่นี่คือตึกสูงที่เกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะมีการก่อสร้างอยู่ผู้ชมจะเห็นเครนค่ะเครนก่อสร้างอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อืม โอ้
มันหักลงมาเนี่ยค่ะ
เออ
พับลงมาแบบนี้เลย
อ๋อ
แล้วเป็นหลายๆท่อนต่อๆกันด้วยนะคะ คือเรียกว่าเครนเนี่ยพับตั้งแต่ตัวขาเครนยาวมาจนถึงท่อนเหล็กที่จริงๆแล้วต้องเป็นตัวเสริมอาคารด้วยซ้ำ
อืม
ค่ะซึ่งวินาทีนั้น
พับลงมาเหมือนกับพลาสติกเลยอะ
เราไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนอยู่บนตึกหรือไม่ด้วยนะคะขณะที่เราอยู่ในรถไฟฟ้าปกติในการจะเปิดได้เจ้าหน้าที่ต้องเปิดประตูพอเกิดแบบนี้ต้องรีบเปิดประตูแล้วให้ผู้โดยสารออกมาทันทีค่ะ โยกเหมือนเครื่องเล่นเลยอ่ะอันตรายมากซึ่งตรงนี้นะคะหลายคนช็อกและตกใจไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจนในที่สุดเช็คในโซเชียลมีเดียว่าเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของแผ่นดินไหวนะคะ
โอ้
บันไดหนีไฟ อีกหลากหลายมุมฮะคุณผู้ชมแล้วมันมีภาพความโกลาหลที่เกิดขึ้นรวมไปถึงด้านนอกตรงบริเวณแถวตึกใบหยกลองดูภาพนะฮะแล้วคนก็แชร์กันในโลกโซเชียลอันนี้คือศูนย์เศรษฐกิจแล้วดูนะฮะนี่คือตึกใบหยกคนก็วิ่งหนีตายกันลงมาพอลงมารวมตัวกันอยู่บริเวณริมถนนข้างนอกแล้วก็ถ่ายคลิปบางคนก็แชร์กันไปบอกว่าตึกมีปัญหาบ้างตึกได้รับผลกระทบหรือไม่ แชร์กันในโซเชียลเนี่ยนะฮะ
ถ้าลงมาลูกมันจะ มันไม่สุดเลย
หนีอะไรกันวะ
โอ้โห คุณผู้ชมเนี่ยคือความแรงของมันทำให้ผู้คนเนี่ยแตกตื่นนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีคอนโดในหลายๆจุดในใจกลางกรุงเทพนะคะที่ก็ได้รับผลกระทบค่ะโดยเฉพาะตึกสูงๆที่มีสระน้ำคุณผู้ชมลองสังเกตนะว่ามันแรงถึงขั้นที่ว่าน้ำเนี่ยมันกระชอกออกมากระเด็นออกมาแบบนี้จนกระทั่งที่ว่าคนที่เขาอยู่บริเวณแถวนั้นผ่านไปผ่านมาตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูนะคะ
อะไรขึ้นน่ะรั่วทั้งสองน้ำแตกว้าว
ใช้ลิฟต์นะอย่าใช้ลิฟต์นะ
ไม่ตึกไม่ถล่ม
เชียงใหม่แผ่นดินไหว ที่ไหนนะพวกเชียงใหม่แผ่นดินไหว
ตอนนี้แผ่นดินไหวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
บางพื้นที่กลางเมืองน่ากลัวมากนะคุณผู้ชมเอาล่ะเรื่องของความแข็งแรงของตึกก็ค่อยไปว่ากันแต่ว่าเรื่องของสภาพที่เราเห็นด้วยตาเปล่าบางตึกที่เขาทำเอาไว้เหมือนกับตึกที่เป็นตึกคอนโดคู่
อา
แล้วเวลามันสั่นไหวขึ้นมาด้วยตาเปล่าคุณผู้ชม หลายคนรู้สึกได้ว่าเฮ้ย นี่น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะถ้ารุ่นเราได้เห็นการสั่นไหวชนิดที่สองตึกคู่กันแล้วก็แบบชอบมีสระน้ำอยู่ตรงกลางอ่ะ
อืม
มันโยกไปโยกมา
ครับ แล้วนี่คือบริเวณทางเชื่อมมันหักเลยใช่ไหม
มันมีบางส่วน
อ้อ
ที่ร่วงลงมา แล้วมันลักษณะคล้ายๆโยกแต่ยังไม่หักลงมา
อืม อืม
อันนี้ใจกลางเมืองหรือแม้กระทั่งในช่วงจังหวะของ ในการจัดรายการอยู่ก็เจอ
ครับ อา
หลายสตูดิโอวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูหน้าจอนะเขาออกมาจัดข้างนอกเพราะว่าเขาอยู่บนตึกสูงแต่ของเราเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่ง
อืม อยู่ชั้น
ที่น่ากลัวคือเขาบอกว่าจังหวะนั้นนะคะที่เครนเหวี่ยงเนี่ยมีคนงานขับรถเครนอยู่ด้านบน แล้วร่างเนี่ยกระเด็นลงมาที่บริเวณด้านล่าง คุณผู้ชมคะผู้ที่ติดอยู่ที่บริเวณด้านบนชื่อคุณธีรพงศ์นะคะเป็นคนขับรถเครนซึ่งจังหวะนั้นก็เห็นบอกว่าร่างตกลงมากระแทกพื้น ได้คุยกับคนที่ถ่ายคลิปชื่อว่าคุณน้ำหวานเป็นเจ้าของร้านชำฝั่งตรงข้ามบอกว่าตอนประมาณสักบ่าย 2 โมงนอนหลับอยู่ในร้านแฟนหนุ่มตะโกนเรียกบอกเฮ้ยเครนก่อสร้างคอนโดจะถล่มลงมา ตกใจค่ะก็เลยรีบออกไปเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย แล้วก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก คือจังหวะนั้นเขาไม่เห็นว่ามีคนนะคะ คุณน้ำหวานเนี่ยจะถ่ายแค่เครนที่กำลังถล่มลงมา ไม่รู้ว่ามีคนงานก่อสร้างตกลงมาแล้วเสียชีวิตด้วย
เบื้องต้นเนี่ยคนเข้าใจว่าสลิงมีปัญหา แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว พบว่าสะพานเนี่ยใช้การได้ตามปกติ รถเคลื่อนตัวได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ถนนพระราม2จากที่เรียบๆมันกลายเป็นคลื่นค่ะ ไม่ได้โต้คลื่นกันนะ แต่อยู่ๆจากแรงของแผ่นดินไหวมันทำให้ถนนที่เรียบๆกลายเป็นคลื่นค่ะ มีภาพให้เห็นด้วยนะคะ ภาพนี้เลย
โอ้โห
มันเป็นเหมือนคลื่นแบบว่ามันไม่เรียบอะเมื่อก่อนมัน
ดูจากเงาที่มันทอดลักษณะเห็นไหมคะเงาด้านขวาจะเห็นเลยว่ามันเป็นคลื่น
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยถ้าเข้าไปใกล้ดูตรงตีเส้นขาวอ่ะ
ค่ะ
ปกติเส้นขาวมันต้องตรง
ใช่
แต่อันนี้มันเบี้ยวมันคดอะค่ะ
โอ้นั่นแสดงว่าถ้าขับรถไปเลยเนี่ยตรงทางเนี้ยโอ้เป็นเนินเลยนะ
เขาก็เลยมีการปิดเส้นทางเนี่ยเห็นไหมทางรถด้านซ้ายมือเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่ารถติดมากขึ้น
ค่ะ จอดเข้าด้านซ้ายเลย คือถ้าขับแบบนี้ทางวิบากชัดๆมันไม่ได้ขับได้ไงแบบนี้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือเป็นการที่เจ้าหน้าที่เองจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่าเรื่องของการซ่อมแซมหลังจากนี้จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่